เย้ เก็บของเสร็จแล้ว
เย่เก็บของแล้วค่ะ
เก็บของเสร็จแล้วว้าของเยอะมาก
ของเยอะมาก
แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ
วันนี้ไป
ไปทัวร์
ทัวร์เช็ค
จังหวัด จังหวัดตากข้างล่างทางที่เรากำลังจะเดินทางออกไปเนาะ
จังหวัด ตากและสุโขทัย อืม
มีอุทยาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอุทยานอะไร แล้วก็อาจจะมีแวะตลาด
ตลาด
ใช่ ไปตลาด
เรา
ไปตลาดที่นี่เนาะ โอเคค่ะ
ที่นี่เที่ยวไปแล้วก็อุทยาน
ใช่ แล้วก็ไปอุทยานด้วยไปตามล่าหาลายเซ็นกัน
อืม ครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลย
ไปตลาด
ไปตลาดใช่ ตลาดชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตลาดดอยมูเซอร์
ดอยมูเซอร์
ใช่
ดอย
ดอยมูเซอร์นะคะ นี่กำลังออกไม่ไกลจากที่อุทยานตากสินนะคะ
อ๋อข้างขวาข้างขวา
นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดกัน ไปเลย
ไปอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณจากที่นี่กี่กิโลนะคะ ประมาณสี่กิโล
อ่าสี่สิบ
สี่กิโลครึ่ง
ประมาณสี่สิบกิโลครึ่ง
สี่กิโล สี่สิบไม่ใช่
สี่กิโล
ใช่ค่ะ
อ่าสี่กิโลครึ่ง
สี่กิโลครึ่ง หนาวไหม
สบายสบาย
ใช่ เย็นสบายมาก
เย็นสบาย
ว้าว เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ โอ้ ถึงแล้ว ตลาดดอยมูเซอร์ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปกันนะคะ ว้าว ใช่ ชื่อว่าอะไรนะตรงนี้ ตลาดดอยมูเซอร์
ตลาดดอยมูเซอร์
เดี๋ยวเราเข้าไปนะคะ โอ้ ว้าว ตรงนี้จะเป็นโซนผลไม้นะคะ มีผัก มีผลไม้ ว้าว เยอะมาก ว้าว ยี่สิบ ยี่สิบบาท ถูกมาก
โอ้
โอ้
พุทราจ้า
โอ้ มีลูกพลับเกาหลีด้วย
โอ้ บะหมี่ อ๋อ
มีลูกพร้าวเกาหลีด้วยค่ะ อ๋อผัก เราซื้อผักที่นี่ไปทำกับข้าวไหมคะ
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่
เนาะใช่ ว้า ยี่สิบบาท ถูกมาก
ทำไมรถเยอะ
ใช่ ว้าว มีอะโวคาโด มีเมลอนด้วย
โอ
อันนี้บัว้หิมะ ใช่ อ๋อ ผักถูกมาก
อ๋อ
อืมโอ้ยอันนี้ที่ที่ก่อไฟโอปะ ที่ก่อไฟ
อันนี้ ทำต้มใช่
ใช่ทำไฟ ว้า ยี่สิบบาท
รถใช่ไหม
ไม่ลด
เพลง
ที่นี่ราคาถูกใช่ค่ะ
ทุก
ใช่ เป็นของสดแต่ราคาถูก
เพลงรถ ปกติ
ปกติ แต่ถูกมากที่นี่
อ๋อ
อ๋อ ที่นี่มีแคบหมูด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชิมเลยค่ะไม่ซื้อ
อืม
ใจดีจังเลย
อืม
มองก็มอง อืม
อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวค่ะพี่สาว
อืม อืม
รสบาร์บีคิว แล้วพี่จิ้มกับน้ำพริกหนุ่ม
ขอบคุณค่ะ
อืม
มาอร่อยนะคะ
เนาะขอขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะได้ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
อันนี้อร่อยนะ
อันนี้เจจิก
เป็นรสบาร์บีคิวค่ะ
เจจิก
อืม
อร่อยนะ
อืม
อร่อยอร่อย
นี่ค่ะ
แล้วก็
เป็นรสบาร์บีคิวเอาไปจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มอร่อยกว่านี้ค่ะพี่สาว
อืม เอาอันนี้ถุงหนึ่งก็ได้ค่ะ ถุงเล็ก ถุงเล็กค่ะ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะยังไงคะ
ยี่สิบค่ะสั่งกระปุกห้าสิบ
ยี่สิบใช่ไหมคะ
พี่
อืม
มัน
สาวซื้อสามถุงเลยไหมร้อยหนึ่ง
กลัวเอาไปกินไม่หมดนะคะ ขอขอถุงหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินบนรถ
อันนี้ เล็กเท่าไหร่ครับ
เล็กเท่าไหร่
สามห้าค่ะ
สามห้าฮานามันได้
สามห้าอืม
ขอหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็น้ำพริกมันมีแบบไหนบ้าง
อันนี้เป็นเมนดาค่ะที่ธรรมดา
อ๋อ ธรรมดา เอาธรรมดาค่ะ
อืมธรรมดา
โอเคค่ะ
อันนี้เพชรใช่ไหม
ใช่
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
แคบหมู แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูเลย
ใช่
ขอบคุณนะคะ
เบจีเบจี
ว้าว มีสตรอเบอรี่ด้วย
อ๋อ ว่างไหม
ใช่ หวานไหม แต่ที่นี่ผักถูกมาก อ๋อ ผักถูกมาก
อ๋อเยอะ
ว้า ใช่ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ ว้า ลูกพร้าว
อ๋อครับ
ใช่
เอาเลยครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ว้า งา งาขี้ม่อน
อันนี้อะไรนะ
อูดีข้าวหลามเนาะอยู่ส่วนนี้
อ๋อเขาละมา
ข้าวหลามใช่ นี่ไงว้าเยอะมาก
อ๋อ
นี่ไงคะ ว้าสตรอเบอรี่
อ่า ว่าไหม
ว้าโอ้ขอบคุณค่ะ
ก็ เปรี้ยว
ทำไมหน้าเป็นแบบนั้น
อืม
หวานไหม
หวานนิดหน่อยแต่ว่าเปรี้ยว
อืม
อืม
มาชิมได้ค่ะพี่
อืม
ขอบคุณนะคะ อืม มานี่ค่ะมาตรงนี้ โอป้ามาตรงนี้ โอป้ามาตรงนี้ นี่ซื้ออันนี้หนึ่งอัน นี่ซื้อ ซื้ออันนี้ซื้อแหนม
อันนี้อะไรไหม
ใช่อันนี้ที่โอป้าชอบไง
อ่า เปรี้ยวหมู
เนาะ
เปรี้ยวหมูใช่ไหม
ใช่เอาไปอุ้ยเอาไปถุงเล็กหรือว่าถุงใหญ่ถุงเล็กก็พอแล้วเนาะถุงเล็กหนึ่ง
ถุงเล็กเท่านี้
โอเคค่ะ ถุงเอาใส่ด้วยกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาใส่ด้วยกันก็ได้ค่ะ
อันนี้ใส่ใส่ก็ได้นะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก โอป้าซื้อผลไม้อะไรไปกินไหมคะหรือว่าเดี๋ยวค่อยไปตลาดข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เนาะ
ใส่ต่อไปแค่
ใช่ไปตลาดตรงนู้นโอ้ยข้างนอกก็มี มีอะไรบ้างคะข้างนอก
ข้างนอก
นี่ไงตรงนี้มีอะไร อ๋อมีข้าวหลาม
ของเราไหม
ใช่มีข้าวหลาม
ของเราไม่ทัน
โอ้ หนึ่งกิโลกรัมยี่สิบบาท
กินแก้ต่อย
ใช่
กินแก้ต่อย
หวานโอป้าอันนี้หวาน ยี่สิบบาทซื้อไหม
ไม่รู้
อันนี้หวานใช่ไหมคะโอ้ย
อันนี้ชิมได้ไหมคะ
นี่
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลองกินดูหวานไหมโอ้ยแต่ลูกจิ๋วมากนี่เดี๋ยวเราดู
กิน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 
ลูกจิ๋ว อืมลองชิมดู
แม่กิน ครึ่งครึ่ง เอาไหม
อืม
อืม
พี่เขาไม่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้ใส่ก็ได้ เรียกเอาไปเลย
อ๋ออ๋อได้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สิ้นสุดตรงนี้ใช่
เส้นเรา เส้นสุดเส้นสุด
สิ้นสุดแล้ว โอเคค่ะโอ้ของที่นี่ตลาด
โอเคครับ
เยอะมากเลยเนาะ ของผักผักผลไม้เยอะมาก
ระวังระวัง
ระวังนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตลาดมันมีอีกหนึ่งที่ชื่อว่า
ยังกินอะไรไม่รู้
ตลาดดอยมูเซอร์ใหม่
ที่นี่ได้ตลาดดอยมูเซอร์
ใช่ตรงนู้นตลาดดอยมูเซอร์ใหม่
กับ ไม่ใช่ไหม
ใช่เหมือนทำทำใหม่
ไปดูไหม
ไปดูค่ะ
ไป
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นตลาดดอยมูเซอร์เหมือนกันแต่ชื่อว่าตลาดดอยมูเซอร์ใหม่น่าจะเป็นที่ใหม่ใช่ไหมคะที่เขาขยายมาตรงนี้
ใช่
โอ้ถึงแล้ว ตลาดดอยมูเซอร์
ตลาดดอยมูเซอร์
ใช่ค่ะ โอเค
ไหม
ใหม่ ใช่ขยายน่าจะขยายมาจากที่เดิม
ไม่
โอ้ นี่ไงตลาดดอยมูเซอร์ใหม่
ตลาดมูเซอร์ไม่
ใช่ค่ะ อ๋อ เหมือนคล้ายๆเหมือนกันเลย เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนตลาดใช่เหมือนกันเลยนี่มีแคบหมูมีหมูหวาน
เหมือนกัน
มีผลไม้ค่ะ
แล้วก็ 포도
ใช่ องุ่น อืม มีองุ่นโอ้องุ่นเยอะมาก
โอ้ใช้มอสเกต
ใช่
หนึ่ง
หนึ่งพวงใช่ไหมเอาหนึ่งพวงค่ะ
หนึ่งกล่อง มากจริงๆหวานมาก
หวานมากใช่ไหม อืม หวานมาก
ไปไหม
แต่ว่า
ไม้ค่ะสุจ้าสองอย่างสามสิบ
ใช่เราเอาผัก เอาผักไปผัดไหมคะ
ค่ะว่าไข่ก็มีขนงก็มี เนี่ยอันนี้ก็อ๋อเลยตัดได้หมดเลย
อันนี้ ที่เขาเอาไปผัดใช่ไหมคะ
ยี่สิบบาทจ้ะ ใช่ค่ะ
อืม ผัดน้ำมันหอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอเคงั้นหนูเอาเอาถุงนี้ถุงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ขมใช่ไหมคะ
ไม่ถุงค่ะ
ไม่ขม โอเคค่ะ ถุงใหญ่อ๋อทำไมที่นี่ผักถูกจังเลยคะ
ค่ะถูกช่วงนี้ปลูกเองไง
อ๋ออันนี้จากสวนเลยใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อืมว้าวที่นี่มีเหมือนกันเลยเราลองเข้าไปไปข้างในว้า
อ๋อหมู อ๋อหมู หมู
ก็ไปก่อนค่ะ คืออะไร มีผักชีด้วยค่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อพุทรา
อันนี้อะไร
นู่นแล้วก็ตรงนู้นเขาเขาซื้อผักเยอะเลย ว้าว ที่นี่มีผัก ว้าอันนี้ซื้อไปหนึ่งถุงใหญ่
อันนี้ทำไม
ห้าสิบบาท
ทำไม
อันนี้เขาเขาน่าจะซื้อไปขายได้ค่ะห้าสิบบาททั้งหมด
อ๋อทำไมทำอะไรอันนี้
ว้า เอาไปขายไง
อ่าจะไปค่ายอ๋อ
ใช่ รับไปขายโอ้
อ๋อสุดยอด
ว้าผัก เนี่ยค่ะป้าเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยห้าสิบบาท ถูกมาก
ต่อไปต่อไปสามยี่สิบบาท
ใช่ ใช่ ตลาด ดอยมูเซอร์ใหม่
ไซมอสเกต
มาที่นี่ได้ได้หมด
อร่อยมาก
อร่อย โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับ กลับไปไปที่ไหน ไปอุทยาน
ไปอุทยาน
ใช่ ไปอุทยาน
ลำมากอร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก โอเค โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปอุทยานลานสางกันนะคะ
โอเค ร้านสาง
ถึงแล้วค่ะ
ข้างใน
ใช่
ใช่
ถึงแล้ว เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผ ม
ที่นี่จะเป็นรูปอะไรคะ
เลียงผาครับ
เลี้ยงผาใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ว้าวทุกคนสวยมาก เรียบร้อยแล้วจ้ะอ๋อ
นะครับครับผมครับพี่ครับเดี๋ยวรอแห้งสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ สวยมากเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ทุกคน ได้มาแล้วค่ะ ตัวเลียงผา
ได้ครับป้ายป้ายข้างหน้านี่ก็ได้ครับป้ายข้างหน้ามี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ใช่ ที่จังหวัดตากไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาอีกเนาะเพราะว่ายังมีอีกจังหวัดตากมีอีกหลายอุทยานเลยนะคะที่เรายังไม่ได้ไปไว้รอบหน้าเราจะมาอีกเนาะที่ตาก
ที่ตัก
ใช่แต่วันนี้จบสิ้นเสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จสิ้น
ใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นอะไร
ใช่โอ้
เสร็จ
อ่าเสร็จ
อ่าเสร็จสิ้น
ใช่ค่ะใช่
mission ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทริปหน้าเนาะว่าเราจะไปกันที่ไหนใช่เจอกัน
ต่อไปเจอกัน
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้ด้วยนะ
กด subscribe ใช่ไหม
ใช่ค่ะให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย